จ้า มื้อนี้ก็พบพ้อกับยายอ้วนคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยายอ้วนจะผัดกะหล่ำปลีใส่หมูค่ะ ทำกับข้าวกับปลาคือเก่าเนาะค่ะ แม่บ้าน เทียมลงไปผัดเลยค่ะพี่น้อง เทียมลงไปผัดก่อนเนาะค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อน ขั้นตอนการผัดหมูสามชั้นใส่กะหล่ำปลีเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ เอาหมูลงไปผัดเลยค่ะ หมูสามชั้นของเฮา ผัดหมูสามชั้นให้สุกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลีใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะ อาหารพื้นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารพื้นๆ เนาะค่ะ หมูสามชั้นนี่แพงกว่าเนื้อดีเด้อพี่น้องจ๋า หมูสามชั้นสิแพงกว่าเนื้อดีเนาะค่ะ ผัดหมูให้สุกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง จั่งเอากะหล่ำปลีลงค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุงลงไปใส่เลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือรสดีเนาะพี่น้องค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ หยอดน้ำตาลลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็ใส่ส่ำนี้ล่ะ พอหมูสุกได้ที่แล้วเฮาก็เอากะหล่ำปลีลงไปใส่เลยค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีผัดหลายๆ เดี๋ยวก็ยุบลงไปเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ยุบเนาะค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลี ล้างให้สะอาด แช่น้ำ แช่น้ำเพื่อให้ยาให้หยังออกก่อนนะคะพี่น้อง ค่อยเอามาผัดกะหล่ำปลี นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ยุบลงไปละค่ะกะหล่ำปลี เมนูบ้านๆเฮาล่ะค่ะ กินง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆ เมนูง่ายๆ เฮ็ดกับข้าวก็แล้วแต่สูตรไผก็สูตรไผเนาะค่ะ พี่น้อง สูตรยายอ้วนก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรเฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดเมนูง่ายๆกิน ตำน้ำพริกกะปิแล้วก็ นี่ล่ะค่ะ กินกับผัดผัก เดี๋ยวผักกะสลดก็อย่ายุบเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นอันใช้ได้เนาะค่ะพี่น้อง กระทะใหญ่บ่พี่น้องว่า ผัดกะหล่ำปลี ผัดกะหล่ำปลี หอมๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผักกะยุบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผัดแบบผัดจืดล่ะค่ะพี่น้องผัดเป็นผัดจืดเนาะค่ะ ผัดกินกับตำน้ำพริกกะปิก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ผัดกะหล่ำปลีเนาะค่ะเมนูพื้นๆ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ทำกินง่ายๆค่ะ อาหารพื้นๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังคงความอร่อยไว้อยู่เนาะค่ะคงความแซ่บความอร่อยไว้อยู่ หมูบ่เน้นปานใดดอกค่ะหมูเน้นผักเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นกินแต่ผักเนาะค่ะพี่น้อง คุณหมอเพิ่นก็แนะนำให้กินผักกินผักเยอะๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินผักเยอะๆก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราเนาะการย่อยก็ ง่ายเนาะค่ะถ้าเรากินผักเนาะค่ะเนาะการย่อยเพราะว่า ผู้เฒ่าก็ต้อง กินอาหารรักษาสุขภาพก็คือให้เน้นผัก เน้นผักเนาะค่ะกินผักกินปลากินหมูนี่ล่ะค่ะพี่น้อง วนไปวนมาเนาะ บ้านยายอ้วนนี่ส่วนมากจะกินพวกปลาเน้นปลาเนาะค่ะเน้นปลาเน้นผัก เป็นพวก สัตว์ต่างๆก็บ่ปานใดเนาะค่ะเนาะพวกเนื้อพวกไก่นี่ก็จะบ่ปานใด เนาะค่ะเห็นบ่พี่น้อง น่ากินบ่ค่ะพี่น้องคะ เนี่ย กะหล่ำปลีสลดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ได้ที่เนาะค่ะเดี๋ยวซิม ความจางความเค็มก่อน พอดีเลยค่ะพี่น้องพอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลยเนาะค่ะ ผักสลดแล้วเราก็ ได้ที่แล้วพอแล้วเนาะค่ะส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้เนาะค่ะ น่ากินบ่ค่ะบาดนี้ <laughs> หอมหอมหอมขึ้นมาเลยเนาะค่ะพี่น้อง หอมหอมหอมขึ้นมาเลย นะ ผักสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักสุกแล้ว หอมหอมขึ้นมาเลยค่ะพี่น้องน่ากินบ่ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ ผัดกะหล่ำปลีใส่หมูสามชั้น เมนูง่ายๆนะคะ แต่ก็คงความแซ่บความนัวไว้อยู่นะคะ กินผักกินเน้นกินผักเนาะค่ะพี่น้อง ผัดกะหล่ำปลีของเราก็สุกแล้วเนาะค่ะ เห็นบ่พี่น้องคะผักหลายๆมันจะลดลงมันก็ได้เหลือส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็พอดีเลยเนาะค่ะเนาะพอดีเลย กะหล่ำปลีของเราเนาะค่ะ นี่ค่ะใส่หมูสามชั้นยั่วๆเลย น่ากินบ่คะผัดกะหล่ำปลีใส่หมูยั่วๆเลยค่ะ